สวัสดีค่ะ ราคาอยู่ตรงหน้านี้แล้วค่ะ
เดี๋ยวก็ดูก่อน
สวัสดีคุณพี่ชวนทองสวัสดิ์ค่ะนี่โอ้ยไปเลยหนีเลยทักปุ๊บหนีเลยสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านค่ะวันนี้พามาอยู่ที่เคาน์เตอร์ A to Z ห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์นะคะ
ทำไมไม่ถ่ายชิ้น
มาเดี๋ยว
เนี่ยตรงนี้
complain นะผู้จัดการไลฟ์สด ไม่ถูกใจนะคะโอเคยังคะ โอเคหรือยัง
เดี๋ยวแชร์ก่อน
เดี๋ยวแชร์ก่อนคุณลูกค้าราคาตรงหน้านี้เลยแล้วก็มีเสื้อยืดลายสวยๆมาใหม่สวยด้วยสวยด้วยฝั่งนู้นใหม่ไหม
อันนี้ก็มาใหม่
อันไหนมาใหม่วันนี้เราจะโชว์ผ่านไลฟ์สดนี้ทั้งหมดเลยอ่าสวัสดีคุณบิวตี้นะคะอันนี้เป็น เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้นะคะของ A to Z เลยนะคะใส่ทุกรุ่นใส่ทุกแบบมีทุกยี่ห้อนะคะคุณบิวตี้ยังไงถ้าฮะ ยังไงถ้าไม่มั่นใจเรื่องคุณภาพสินค้า ปรึกษาปรึกษาคุณบิวตี้ได้คุณบิวตี้แสดงตัวหน่อยค่ะเออทักทายมาหน่อยทักทายมาหน่อยลูกค้าจะได้รู้จักคุณเป็นคนที่ใส่ใส่สินค้าของ A to Z ทุกยี่ห้อคุณลูกค้ารู้จริงรู้ลึกนะคุณบิวตี้โอเค ไปดูกันเลยคุณลูกค้านี่มาแล้วคุณทิพวรรณนะคะนี่ ไม่มั่นใจตัวไหนสอบถามได้รู้กระทั่งเรื่องไซส์อ่ะรู้กระทั่งโปรโมชั่นนะคะ <laughs> อันนี้พี่กลางโชว์ได้ใช่ไหมพี่เกรงใจพี่เกรงใจคุณเดี๋ยวคุณต้องมาพับมีมีไซส์ครบนะคะคุณลูกค้าราคาก็คือ
โชว์เลย พี่ก็หันหน้าไปพี่ก็ยืนฝั่งนู้นพี่ก็กดกล้องไปทางนู้นสิ
เฮ้ยพี่ไม่อยากโชว์ตัวเอง ไม่อยากเข้ากล้อง หนึ่งชิ้นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณลูกค้าซื้อสองชิ้นวันนี้นะคะเสื้อยืดขาวพิมพ์ลาย A to Z ซื้อสองชิ้นนะคะ วันนี้คุณลูกค้าจ่ายราคาสามร้อยสิบแปดบาทสามร้อยสิบแปดบาทตกตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทอ่า เดี๋ยวให้ดูลายไปเรื่อยๆนะชอบลายไหนก็คุณลูกค้าแคปหน้าจอทักมาหาแอดมินได้เลยนะคะทางช่องทาง Messenger นะคะ เดี๋ยวเราจะโชว์อีกหลายแบบนะมีมีมีเสื้อยืดขาวคอกลมแบบเป็นเป็นลายขวางด้วยเนาะเสื้อลายขวางเป็นเป็นเสื้อยืดลายสีก็มีนะคะโชว์ไปไวๆนะอันนี้เราจะโชว์ลายแล้วคุณลูกค้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทลายมาใหม่ๆสวยๆคุณลูกค้าที่ชื่นชอบในส่วนของการใส่เสื้อยืด A to Z วันนี้จะรับลายใหม่สวยๆทุกแบบเลยคุณลูกค้ามีไซส์ครบด้วยของเพิ่งมาอันนี้เป็น ยืดขาวพิมพ์ลายเป็นลายรูปหัวใจชมพูนะคะนี่ลายแรกนะ ซื้อตัวเดียวจ่ายหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทซื้อสองตัวลดให้อีกจ่ายสามร้อยสิบแปดบาทตกตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทถูกมากคุณลูกค้ารายที่หนึ่งค่ะไปต่อนะจ๊ะ มีไซส์ครบค่ะคุณลูกค้า โชว์ลายที่สองนะคะ นี่ สวยสวยสวยทุกลายนี่ อันนี้เป็นลายผีเสื้อค่ะ ลายผีเสื้อมาใหม่ค่ะ ยืด A to Z มาใหม่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ซื้อสองตัวนะคะ จ่ายตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท เป็นราคาสามร้อยสิบแปดบาท ใครจะรับซื้อสองตัวคุ้มกว่าเนาะ คุ้มมาก ซื้อสองตัวเถอะคุณลูกค้านะ ชอบลายไหนเลือกดูก่อนคุณลูกค้า ลายมาใหม่ทั้งหมดคุณลูกค้ามา ต่อจ้า อันนี้ตัว A ค่ะ ตัว A แล้วก็มีดอกไม้ด้วย เสื้อยืด A to Z เขาจะเน้นทำลายแบบแต่ละลายนี่คือคิดมาแล้วอ่ะ อืมทำลายมาเยอะมาก เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าก็จะชื่นชอบ เพราะว่าลายเขาจะไม่ซ้ำกันเวลาลายมาใหม่ ลูกค้าก็ จะ แวะมาซื้อเพิ่มประมาณนี้ ลายสวยด้วยมาใหม่ด้วย จัดโปรโมชั่นไว้รอด้วยนี่ ซื้อสองชิ้นตกตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท ใครจะรับทักมาคุณลูกค้า ไปต่อค่ะ จะโชว์ให้ครบทุกลายเลยนะคุณลูกค้านี่ ลายที่สามค่ะ นี่สวยไหม คอกลมนะคะ เสื้อยืดขาวพิมพ์ลาย อันนี้เป็นลายแบบกราฟิกดอกไม้คุณลูกค้า ดอกไม้ใบใบไม้เหมือนอยู่ คือลิลลี่เลย อันนี้เรียกว่าลิลลี่แล้วกัน นี่ลิลลี่นะคะ อยู่ในกรอบแบบนี้สวยมากเลยเป็นลายคลาสสิก ซื้อสองตัวจ่ายตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจ้า ต่อนะคะ ลายที่สี่ค่ะคุณลูกค้า นี่ สวยๆ สวยทุกลาย ออกหวานๆทั้งหมดเลยอ่ะประมาณนี้นะคะ เสื้อยืดขาวพิมพ์ลาย คุณลูกค้าชื่นชอบยังไง แวะมาเลือกซื้อได้ค่ะนะคะหนึ่งชิ้นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ซื้อสองชิ้นวันนี้ตกหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท ต่อมาขออนุญาตขยับมาที่เสื้อยืดสีเนาะสีก่อนสี นี่ เสื้อยืดสีพื้นตัวนี้จะหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท มีไซส์ครบค่ะ คุณลูกค้านะคะ ใครชอบสีไหนสอบถามมาได้นะจ๊ะ อันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาททั้งหมดนะจ๊ะ นี่ ตัวที่โชว์จะเป็นไซส์ S หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทตัวแรก เป็นออกสีแบบ เลือดหมูนะ ราคาจะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบ วันนี้เราขายหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท สีเลือดหมูนะคะ ต่อมาค่ะ สีแดงสดจ้ะ นี่ ลายอะไรเนี่ย mermaid mermaid นะ mermaid ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท หรือว่าจะเป็นสีฟ้าสดใสตัวนี้ค่ะ นี่ ลายปลาวาฬนะเนี่ย สีฟ้าสดใส มีไซส์ครบทุกตัวทุกไซส์ทุกแบบหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาททั้งหมดจ้ะ หรือว่าจะเป็นตัวนี้นี่ อันนี้สีอะไรอะ เขียวหม่นหม่นเนาะ เขียวหม่นหม่นค่ะ กล้องไม่หลอกคุณลูกค้าสีตามกล้องเลย อันนี้เป็นลายลายนก น่าจะเป็นนกอินทรีนะเนี่ย ต่อด้วยจ้าสีเขียวค่ะ สีเขียวสดใสตัวนี้ค่ะ นี่ เป็นลายดอกไม้นะคะ นี่ สวยๆ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาททุกตัว หรือสีที่คุณลูกค้านิยมที่สุดคงจะไม่พ้นสีดำ แล้ววันนี้มากับลายสวยมาก สีดำลายสวยมากนี่ Prevent Extinction อ่า นี่สวยมากสีดำผ่าน ใครชื่นชอบเชียร์สีดำ วันนี้คนขายเชียร์สีดำนะคุณลูกค้า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทจ้ะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของสีเทา สีเทาเราให้มีให้เลือกสองสีนะคะ มีเทาเข้มกับเทาอ่อนค่ะ ก็ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทจ้ะ ราคาป้าย สองร้อยห้าสิบ นะจ๊ะ นี่ อันนี้จะเป็นลายคลื่นนะคะ Every wave is street นะคะ ลายคลื่นลายคลื่น แล้วก็มีนี่ค่ะ สวยๆเลยสีเทาเข้ม อันนี้ชื่อเรียกว่าลาย ช่วยหน่อย <laughs> ยูนิคอร์น ยูนิคอร์นก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท สวยทุกลายคุณลูกค้า ยังไม่หมด ยังไม่หมดค่ะ โชว์ต่อ อันนี้ก็มาใหม่เหมือนกัน เป็นเสื้อยืดคอกลมนะคะ เป็นแบบว่าลายทางค่ะ นี่ มาพร้อมกระเป๋าหน้าแบบนี้เลย มีหลายสีมากคุณลูกค้า มีตั้งแต่สีหวานไปจนถึงสีเรียบร้อยนะคะ ลายเขาก็คือจะเป็นลายสีสันสดใสตัดลายสีขาวนะคะ ราคาวันนี้ลดให้เลยจากป้าย วันนี้เหลือ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ป้ายเท่าไหร่เดี๋ยวเช็คก่อนนะคะ ราคาป้าย ห้าร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้ารุ่นนี้นะคะอ่ามาจากกัมพูเชียนะคะ คัมพูเชีย คัมโบเดียอ่าห้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ขาย สามร้อยห้าสิบ บาท สามร้อยห้าสิบ บาท ทุกตัวคุณลูกค้าเนื้อผ้าดีมาก เนื้อผ้าดีมาก นุ่มด้วย ลื่นด้วย สไตล์ A to Z นะคุณลูกค้า เนื้อผ้าเขาจะประมาณว่าทั้งนุ่มแล้วก็ทั้งลื่นไปด้วยกันเลย คุณลูกค้าสนใจนะคะ ซักเครื่องได้ไม่เป็นปัญหา สีแรกเป็นสีแบบสีเหลืองตัดขาว ตัดเส้นเทาเล็กๆนิดๆ สามร้อยห้าสิบ บาท เดี๋ยวขออนุญาตโชว์สีถัดไปค่ะ สีส้มค่ะอันนี้ กระเป๋าสวยมากกระเป๋าเป็นคือตัวเสื้อเป็นลายทาลายลายขวางแต่ว่ากระเป๋าเป็นทำเป็นกระเป๋าสีพื้นนะคะก็จะดูเก๋ๆนะคุณลูกค้าสามร้อยห้าสิบบาททั้งหมดเลยสีถัดไปค่ะ เป็นเขียวตัดขาวแต่ตัวนี้จะเป็นกระเป๋าแบบเป็นกระเป๋าลายนะคะไม่ได้เป็นกระเป๋าสีพื้นเหมือนตัวเมื่อกี้นะคะ แต่ราคาเหมือนกันหมดนะคุณลูกค้าสามร้อยห้าสิบบาทจ้า นี่ สามร้อยห้าสิบบาทใครสนใจอยู่ไกลเรามีจัดส่งกับบริษัทขนส่งแฟลชคิดค่าขนส่งตามจริงค่ะแต่ว่าถ้าคุณลูกค้าอยู่ใกล้ก็แวะมาเลือกซื้อที่เคาน์เตอร์ A to Z ของทางห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์นะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของสีถัดไปค่ะ เป็นสีเทาค่ะ สีเทาพิมพ์ลายสีน้ำเงินพิมพ์ลายนะคะ ทุกตัวเลยวันนี้ราคาสามร้อยห้าสิบบาทค่ะไซส์ไม่จำกัดสีไม่จำกัดค่ะนี่ สามร้อยห้าสิบบาทอันนี้เป็นสีเรียบร้อยนะเป็นสีน้ำเงินเข้มตัดขาวกระเป๋าก็เป็นลายกลืนกันไปหมดเลยสามร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ แล้วก็มาสีสุดท้ายสีสุดท้ายค่ะ กับคอลเลกชัน A to Z ลายขวางตัวนี้นี่ เป็นสีทองเลยใช้ใช้คำว่าสีทองเลยเนาะนี่ทองไหม ทองแล้วเนาะ สีทองค่ะเส้นสีทองตัดเส้นสีขาวคุณลูกค้ากระเป๋าคุณลูกค้ามองกระเป๋าดีๆกระเป๋าเป็นสีขาวพื้นสวยมากเนื้อผ้าดีมากใส่แล้วไม่มียืดไม่มีย้วยคุณลูกค้าราคาสามร้อยห้าสิบบาทกับ New Collection จากราคาป้ายห้าร้อยเก้าสิบบาทใครสนใจอยากจะเป็นเจ้าของเสื้อ A to Z ลายขวางแวะมาซื้อแวะมาช้อปปิ้งที่ห้างทวีกิจนะคะและก็ยังไม่พอเสื้อสินค้าที่ขายดีที่สุดของเคาน์เตอร์ ยังไงก็ต้องโชว์มาไลฟ์กี่รอบก็ต้องโชว์คงจะหนีไม่พ้นในส่วนของโปโล A to Z ค่ะนี่ โปโล A to Z นะคะ มีทุกไซส์คุณลูกค้ามีทุกไซส์นะคะไซส์แน่นสีแน่นตรงหน้านี้เลยคุณลูกค้ามีตั้งแต่แดงเข้มชมพูพีชนะคะชมพูหวานนะคะสีม่วงสีเขียวสดใสนะคะสีน้ำเงินใสๆหรือว่าจะเป็นสีกรมนะคะฝั่งนี้จะเป็นของคุณผู้หญิงนะคะคุณลูกค้าราคาป้ายนะจ๊ะ A to Z Polo นะคะจะอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบห้าบาท นี่ สามร้อยเก้าสิบห้า บาท คุณลูกค้าขายดีมาก ลูกค้าชอบใส่ ของมีเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย ตอนนี้ไซส์มาแล้วของมาแล้ว คุณลูกค้าที่เคยผิดหวังมาแล้วไม่ได้ไซส์ วันนี้ A to Z Taweekit มีไซส์แล้วนะคะสำหรับโปโลของคุณผู้หญิง ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท คุณลูกค้าที่ยังไม่เคยใส่เนาะให้ดูทรงนะคะ ตรงในหุ่นเลย ทรงสวยมากโปโล A to Z เราเป็นกระดุม สาม เม็ด แล้วก็ปีกตรงคอปกของโปโลเขาจะเป็นแบบ แบบปีกไม่ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นเวลาใส่ก็จะดูเป็นผู้หญิงนะคะ ใส่แล้วก็เข้ารูปนิดๆ ไม่เข้ารูปมาก โปโลกระดุมสามเม็ดกระดุมสามเม็ดนะคะ แล้วก็มีปักปักลาย A to Z ให้ตรงหน้าอกทุกตัวเลยนะคะ ใครสนใจโปโล A to Z คุณผู้หญิงวันนี้ขาย สองร้อยห้าสิบ บาทนะจ๊ะ สต็อกแน่นด้วย ไปดูต่อค่ะ โปโลของคุณผู้ชาย โปโลของคุณผู้ชาย ถ้าเป็นโปโลสีพื้น ไซส์เริ่มจะหมดแล้วเนาะ มีไซส์ไหนบ้างประมาณ
ข้างล่างมีไซส์มีสีเหลืองสีส้มสีฟ้าสีแดงสีเขียวที่ปักตาสีมันจะมี
อันนี้ล่ะ ไม่มีไซส์
มีแต่
มีแต่ไซส์ใหญ่ใช่ไหม เริ่มต้นที่ไซส์
อ่า สอง เอ็กซ์ แอล
สอง เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล
สอง เอ็กซ์ แอล แล้วก็ เอ็กซ์ แอล ก็มีอยู่
ถ้าเป็นสีพื้นนะคะ คุณลูกค้าสีพื้นตัวนี้นะคะ ไซส์ของเราจะมีตั้งแต่ไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล ขึ้นไป สอง เอ็กซ์ แอล ขึ้นไปหรือว่า เอ็กซ์ แอล ก็ได้
มี เอ็กซ์แอล
อ่าเอ็กซ์แอล
ปะปาย
มีบ้างเป็นบางสีแล้วก็ สอง เอ็กซ์ แอล ยังไงสนใจสอบถามมาได้นะคะ ไซส์เริ่มจะหมด แต่ราคาก็คือ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ของสีพื้นนะคะ สีพื้นไม่ปักลายสิงเนาะ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ป้าย สี่ร้อยห้าสิบ วันนี้ขาย สามร้อย สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคาตามป้ายนะคุณลูกค้า แล้วก็อีกแบบหนึ่งที่ก็ใส่เยอะเนาะ ลายสิงเนาะ โปโลสิง โปโลสิงวันนี้มีข่าวดีจ้า สต็อกครบ สต็อกไซส์ครบ สีครบ อ่า มาแน่นๆเลยวันนี้ คุณสุภาพบุรุษที่ชอบใส่โปโลลายสิงนะคะ เป็น
จะไม่มีไม่มีไซส์เฉพาะสีขาว สีเทา
อ๋อ
เทาเข้ม
สีสีขาวกับเทาเข้มจะจำกัดไซส์ที่เหลือมีไซส์หมดนะคะ ชอบสีไหนคุณลูกค้าลองเลือกดูนะคะ มีเทาอ่อนเทาเข้ม สีทหาร สีเขียว สีเขียว สีขาว สีเหลือง ส้ม น้ำเงินแดงนะคะ นี่ครบทุกโทนสี วันนี้ในส่วนของ โปโล A to Z ปักอกลายสิงนะคะ วันนี้ขาย สามร้อยยี่สิบเก้า บาท สามร้อยยี่สิบเก้า บาท จากราคาปกติ สี่ร้อยห้าสิบ บาทจ้ะ นี่ ราคาป้าย สี่ร้อยห้าสิบ วันนี้เราขาย สามร้อยยี่สิบเก้า บาท สนใจชอบสีไหนลองทักเข้ามานะคะ มาตรวจงานมาตรวจงาน เอ๊ะไลค์ดีหรือเปล่ายอดไลค์ยอดแชร์ ต่อจ้า อีกนิดนึงแล้วกันขอตรงนี้หน่อยได้ไหม เขาเรียกว่าอะไรนะ
เสื้อยืด
เสื้อ oversize เหรอ
มีไซส์แล้ว
นี่
ด้านหน้าน่ะมีไซส์หมดที่พับไว้อ่ะ
เหรอ อันนี้เป็นเสื้อเสื้อยืดมีไซส์แต่ตัวที่โชว์จะเป็นเสื้อ oversize เนาะเออเป็นแบบสำหรับผู้ชายหุ่นอะไรเนี่ยเกินหุ่นหมีมั้งมากกว่าหมีเรียกหุ่นอะไร <laughs> แต่ว่าทุกไซส์ราคาเดียวกันเลยสองร้อยสามสิบเก้าบาทคนคนที่ตัวตัวเจ้าเนื้อหน่อยก็จะได้เปรียบก็คือได้ตัวใหญ่ไปแต่จ่ายราคาเท่ากันสองร้อยสามสิบเก้าบาทพูดอย่างนี้เดี๋ยวพี่พี่พี่วันกลับไปกินข้าวสามหม้อเลย
ต้องลงวางของเลย
จะได้ได้เสื้อตัวใหญ่ๆใช่ไหมตัวเล็กเสียเปรียบนะพี่ ตัวเล็กตัวใหญ่เขาขายราคาเดียวสองร้อยสามสิบเก้าบาทเออ สวยๆคุณลูกค้าสองร้อยสามสิบเก้าบาทของคุณผู้ชายนะคะสองร้อยสามสิบเก้าบาท จากราคาป้ายสามร้อยเก้าสิบ สามร้อยเก้าสิบวันนี้ขายสองร้อยสามสิบเก้าบาทใครสนใจ แวะมาที่เคาน์เตอร์ A to Z นะคะนี่ประมาณนี้พี่จะไม่เข้าไปดูให้หน่อยเหรอ
ใช่
ก็ประมาณนี้นะคะก็ลาไปก่อนนะคะไลฟ์สดสินค้ามาใหม่กับเคาน์เตอร์
เอา
A to Z คุณลูกค้าที่สนใจก็แวะมาช้อปปิ้งหรือว่าอยู่ไกลก็ช็อปผ่านออนไลน์ได้เลยค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ